ตอนที่ 357 มุ่งสู่หอธงเทียนชั้นที่ 6 หลังจากจบศึกวังเทพจักรพรรดิอวีแล้ว ผู้เฒ่าเต่ามังกรมีความสุขมาก เขาได้ใช้คาถาเทพจักรพรรดิอวี และใช้วิชาลับทำการฟื้นฟูพลังตนเองสำหรับเรื่องที่เย่หยางปฏิเสธยืนกรานไม่ให้ผนึกเทพจากอวีเขาทำให้เขาทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่น้อยแม้ว่าเย่หยางจะไม่สามารถใช้ผนึกเทพจากอวีได้ในตอนนี้แต่เย่หยางผู้ยังไม่ยอมเปลี่ยนใจในระยะใกล้ๆนี้ก็ยังต้องการมันแม้มันจะใช้ได้แค่เอาไว้ทุบลูกเกาลัดก็ตามในที่สุดเขาทำการเก็บกวาดพื้นที่ในวังเทพจักรพรรดิอวีหลังจากต่อสู้มาอย่างหนักหลังจากสามารถขับไล่สามผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์ออกไปได้ถ้าไม่ได้รับของวิเศษบางอย่างเป็นตอบแทนเย่หยางคงรู้สึกผิดหวังหนักดังนั้นคาถาเทพจักรพรรดิอวีคืนให้ผู้เฒ่าเต่ามังกรผนึกเทพจักรพรรดิอวีตกเป็นของเย่หยางสำหรับดาบเทพจักรพรรดิอวียกให้องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนยิ่งกว่านั้นนางเป็นผู้เดียวที่ใช้มันได้เย่หยางยังอ้างว่าเขาเป็นผู้มีส่วนร่วมมากที่สุดดังนั้นเขายืนยันว่าเขาต้องได้รับรางวัล2 ชิ้นเขาจึงแอบฮุบเอาเสา7 ดาวสำหรับฝึกฝีมือของจักรพรรดิอวีไปด้วยผู้เฒ่าเต่ามังกรแม้จะยืนกรานไม่เห็นด้วยแต่เงื่อนไขของเขาไม่เป็นที่ยอมรับของเย่หยางจึงได้แต่ทำเป็นไม่เห็นเย่หยางสวีอูเสียและคนอื่นๆยังไม่ได้จากไปทันทีพวกเขากลับอยู่วังเทพจักรพรรดิอวีโดยพักอยู่ในโลกคัมภีร์ต่อ3 วันจนกระทั่งฟื้นฟูเรี่ยวแรงและหายเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้ในศึกใหญ่ครั้งนี้จากนั้นพวกเขาใช้เวลาต่ออีก 2-3 วันเก็บกวาดสมบัติที่ได้จากการศึกทั้งหมดจากวังเทพจักรพรรดิอวีพวกเขาแยกชิ้นส่วนตะขาบยักษ์สวรรค์เขี้ยวพิษและเปลือกนอกของมันออกเป็นชิ้นๆทั้งยังเก็บเอาเม็ดพลังของหนอนทรายปีศาจปีกอาวุธและเกราะของนักรบแดนสวรรค์วัสดุทั้งหมดนี้ถูกนำกลับเข้าไปเก็บไว้ในโลกคัมภีร์เพื่อรอแปรสภาพต่อไปพวกเขาเก็บกวาดพื้นที่ทั้งหมดจนไม่มีอะไรเหลือให้เลือกจากนั้นเย่หยางจึงได้ออกจากวังเทพจักรพรรดิอวีผู้เฒ่าเต่ามังกรใช้วิชาเทเลพอร์ตลับนำพวกเขากลับออกมา ในบรรดานักรบแดนสวรรค์ที่ถูกผนึกไว้ทั้งหมด มีเพียงตัวประหลาดแองเจิลเท่านั้นที่เหลืออยู่ เขาเกือบจะถูกนางพญาดอกนามมงกุฎทองจับกินเสียแล้ว โชคดีที่เย่หยางให้สัญญาว่าจะไว้ชีวิตเขาก่อนหน้านั้นแล้ว แองเจิลเก็บของสระเอที่ระลึกประจำตัวของสหายหลายสิบชิ้น จากนั้นก็ก้าวเดินทีละก้าวก้าวออกจากวังเทพจักรพรรดิอวีออกจากประตู teleport ไป ก่อนเขาจะจากไป เขาหันกลับมามองเป็นครั้งสุดท้าย บางที่นั่นอาจเป็นท่าทีแสดงความเศร้าโศกในใจเขาที่มิอาจพูดออกมาได้ ดูเขาไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่น้อย กลับหดหู่ใจเล็กน้อย เย่หยางไม่ได้ให้ความสนใจเขาเลย แต่พอฟังแองเจิลพึมพำ เขาพบว่าแองเจิลเคยมีสหายราวๆ50 คนมาก่อน แต่ตอนนี้เหลือเพียงแต่เขา เขาหาของที่ระลึกของพวกเขาเกินกว่า10 ชิ้น พวกเขาสูญหายไปเกือบทั้งหมด เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ที่จะทำให้เขาเศร้าสลด ได้รับอิสรภาพคืนมานับเป็นเรื่องดี แต่ตอนนี้ เขากลับกลายเป็นคนเดียวดาย 6,000 ปีผ่านไป เขาสูญเสียร่างดั้งเดิมกลายเป็นมนุษย์กึ่งสัตว์ประหลาด และเขายังจะกลับแดนสวรรค์ได้อีก หรือด้วยพลังของนักสู้ปราณก่อกำเนิดระดับหนึ่งเขาจะกลับแดนสวรรค์ได้อย่างปลอดภัยยังไง อย่าว่าแต่เขาไม่ค่อยมีความมั่นใจเลย แม้แต่เย่หยางผู้ไม่เคยไปแดนสวรรค์มาก่อนก็ยังนึกดูแคลนเขา ข้าจะใช้ชีวิตอยู่ในหอทอเทียนสักระยะหนึ่ง ข้าอยากจะปรับตัวเสียก่อน ความจริงตัวประหลาดแองเจิลต้องการบอกว่าเขาต้องการติดตามเย่หยางไปแดนสวรรค์ แต่เขาเห็นว่าเย่หยางยังไม่มีความคิดที่แน่นอน ดังนั้นเขาจึงไม่พูดถึงเรื่องนั้น เขาเชื่อว่าเมื่อเย่หยางจะไปแดนสวรรค์ในอนาคต ก็คงต้องการผู้นำทางสักคน แองเจิลเชื่อว่าเขาเป็นตัวเลือกในการนำทางที่ดีที่สุด ดังนั้นเขาไม่รีบร้อน ก่อนอื่นเขาจะฝึกฝนให้มีความก้าวหน้าที่หอธงเทียนระดับต่ำก่อน พอแยกทางกับแองเจิล เย่หยาง สวีอูเสีย และสาวอื่นๆกลับไปที่บ้านในสวนน้อย ศึกวังเทพจักรพรรดิอวีไม่เพียงแต่สร้างผลกระทบมหาศาลให้เย่หยางเท่านั้น แต่ยังสร้างผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่กับสวีอูเสีย และหญิงสาวอื่นๆด้วย สามผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์ นักรบแดนสวรรค์ยังไม่ตาย ร่างของตะขาบยักษ์แดนสวรรค์มีความทนทานสุดยอด ภายในหัวใจทุกคน หลังจากผ่านศึกนี้มาได้ ก็เหมือนกับว่าพวกเขาเกิดความรู้ลึกแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขาคิดเรื่องที่พวกเขาได้รับการยอมรับในดินแดนมนุษย์ พวกเขารู้สึกเป็นเหมือนกับกบในก้นบ่อ แดนสวรรค์ย่อมเป็นสถานที่ไม่ธรรมดา ถ้าพวกเขาต้องการก้าวหน้าเข้าสู่แดนสวรรค์ด้วยพลังที่พวกเขามีในตอนนี้ นั่นเป็นเรื่องฝันเฟื่องตลกจริงๆ แดนสวรรค์ไม่ใช่ดินแดนที่พวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายๆแน่นอนในทันทีที่พวกเขาบรรลุขอบเขตแดนปราณก่อกำเนิด หลังจากได้รับบทเรียนในครั้งนี้ เย่หยาง สวีอูเสีย และคนอีนอไม้ยมนกก็พบเป้าหมายที่แน่นอน พวกเขาตัดสินใจไม่คิดเรื่องหาวิธีเข้าประตูแดนสวรรค์ ซึ่งจะเปิดออก100 ปีต่อครั้ง สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องรีบเข้าแดนสวรรค์ แต่พวกเขาควรจะฝึกฝนเพื่อให้มีพลังที่สูงยิ่งขึ้น ต้องแข็งแกร่งขึ้น และมีพลังมากยิ่งขึ้น ขณะที่เย่หยาง และคนอื่นๆเริ่มเตรียมฝึกหฤโหด หญิงสาวขี้เมา และแพนด้าน้อยหนิวหนิวก็เข้ามาที่บ้านสวนน้อยทันทีพร้อมกับข่าวที่น่าตกใจ จือจุนประธานใหญ่พันธมิตรปราณก่อกำเนิดจักรพรรดินีราตรี ผู้เฒ่าหนานกง และคนอื่นๆกลับมาจากหอธงเทียนชั้นที่10แล้วพอดราบเรื่องการบุกรุกทวีปมังกรทยานทำให้จืนจุนโกรธแค้นมาก อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลที่ไม่มีใครทราบ พันธมิตรปราณก่อกำเนิดไม่มีความเคลื่อนไหวเพื่อสืบสวนเอาผิดประมุขนิกายพันปีศาจนิกาย เจดีย์ราชสีห์ตะวันตก และอาณาจักรสือจิน แน่นอนว่าทุกคนเป็นยอดฝีมือที่ทรงพลัง อีกอย่างซุ่นเทียน จักรพรรดิแห่งจือเว่ย และประมุขนิกายพันปีศาจก็พากันไปซ่อนตัวกันแล้ว ไม่มีผู้ใดกล้าอยู่สู้หน้าจืนจุนจือจุนกลับมาแล้ว หรือเย่หยาง และสวีอูเสียมองหน้ากัน และการกลับมาของจือจุนก็หมายความว่าการเดินหน้าเข้าแดนสวรรค์ล้มเหลวอย่างนั้น หรือดูเหมือนว่านางกำลังตามหาเจ้า ผู้เฒ่าหนานกงก็ตามหาองครูใหญ่เพื่อปรึกษาบางเรื่อง แต่ข้าไม่แน่ใจเรื่องนั้นพี่สาวขี้เมาสงสัยพลังของเย่หยางงออยู่บ้าง นางอาจไม่ค่อยตกใจกับความก้าวหน้าพรวดพราดของเขา แต่สวีอูเสียองค์ หญิงเชี่ยนเชี่ยน และเจ้าเมืองโลวะหัวยังคงยกระดับเป็นนักสู้ปราณก่อกำเนิดได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าการฝึกผสานร่างมีผลขนาดนั้นจริงๆ ถ้าอย่างนั้น เรากลับไปที่ปราสาทตระกูลเย่กันเถอะนอกจากนี้เย่หยางคิดว่าพวกเขาคงอยู่ในวังเทพจักรพรรดิอวีนานเกินไป จึงได้พลาดข่าวสารในโลกภายนอก เมื่อเย่หยางกลับไปปราสาทตระกูลเย่ ผู้เฒ่าเย่ไห่ และคนอื่นๆพากันดีใจกันทั่วหน้า จักรพรรดิจุนอูโย และราชันฟ้าบุรพาก็รีบเร่งตามมาสมทบเช่นกัน ที่สำคัญที่สุดก็คือพวกท่านเป็นบิดา คงเป็นเรื่องโกหกถ้าจะบอกว่าไม่สนใจห่วงใยธิดาของตน ตอนนี้พอเห็นว่าธิดาของพวกตน และว่าที่ลูกเขยปลอดภัย พวกท่านถึงกับถอนหายใจโล่งอก ยิ่งกว่านั้น พวกเขาทุกคนยังมีความรุดหน้ามากมาย ความจริงพวกท่านควรจะปล่อยให้พวกผู้เยาว์ฝึกกันเอง ไม่เช่นนั้นธิดาของพวกท่านจะรุดหน้ามากมายขนาดนั้นได้อย่างไร มีนักสู้ปราณก่อกำเนิดเกิดขึ้นตามหลังเย่หยาง เจ้าเด็กที่ไม่ธรรมดาถึง3 คน เป็นความจริงที่สวีอูเสียองค์ หญิงเชี่ยนเชี่ยน และเจ้าเมืองโลวฮอไม้หันอากาศยกลายเป็นนักสู้ปราณก่อกำเนิดกันทั้งหมด ถ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนครั้งก่อนๆทุกคนคงจะพูดแต่เพียงว่านี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ในความฝันเท่านั้น หลังจากที่อยู่ในช่วงฉลองจักรพรรดิมีราตรีก็ติดต่อผ่านทางคลื่นความคิดในเย่หยาง จือจุนกับนางไม่ปรากฏตัวให้คนเห็น แต่ทั้งสองผลัดกันถามเย่หยางถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวังเทพจักรพรรดิอวี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งสองถามถึงสถานการณ์ของผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์นางเป็นยังไงบ้างในที่สุดจือจุนก็ถาม เป็นคำถามที่นางถามขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย แต่เย่หยางเข้าใจว่านางถามถึงนางเซียนหงฟ้าน้องสาวนางก็ยังไม่ดี แต่ก็ไม่ถึงกับแย่ นางยังคงหลับอยู่ความจริง เย่หยางยังไม่พบนางเซียนหงฟ้า แต่ตามคำบอกของสาวกิเลน หลังจากนางเซียนหงฟ้าใช้เพลิงชีวิตร้อยเท่าเกือบทั้งหมดสู้กับผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์ จะเป็นดีที่สุดหากปล่อยให้นางนอนหลับไปเช่นนี้จนกว่าจะฟื้นเอง เย่หยางรู้สึกขอบคุณแล้วที่นางยังคงมีชีวิตอยู่ ถ้าสาวกิเลนออกมาช้าไปเล็กน้อย นางเซียนหงฟ้าอาจตายจริงๆเพราะทักษะเพลิงชีวิตของนางก็ได้ตอนนี้เจ้ายังไม่ควรคิดถึงเรื่องผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์เป็นดีที่สุด คิดมากไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรแม้แต่น้อย กลับจะทำให้เจ้ากลายเป็นคนหมกมุ่นเสียเปล่าๆสิ่งที่เจ้าจะต้องเร่งให้ความสนใจในตอนนี้ก็คือปรับสร้างพื้นฐานของตัวเจ้าให้ดีขึ้นจือจุนหายไปทันทีหลังจากพูดคำนี้จบสหายน้อยเจ้าต้องการถามถึงการเดินทางไปหอธงเทียนชั้น10ของเราว่าเป็นเช่นไรไม่ใช่หรือความจริงจักรพรรดิมีราตรีก็อยากจะหยอกล้อเย่หยางเมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกันตามลำพังผลการเดินทางของท่านเป็นยังไงบ้างเย่หยางเดาว่าผลที่ออกมาก็คงจะไม่ดีแดนสวรรค์เป็นดินแดนกว้างใหญ่มากมีประตูทางเข้าอยู่4แห่งเราไปถึงฐานประตูที่4ซึ่งน่าจะเป็นประตูทิศตะวันตกจากบรรดาประตูทิศเหนือตะวันออกและใต้ตามตำนานกล่าวไว้ว่าประตูแดนสวรรค์จะเปิด100 ปีต่อ1ครั้งนี่ก็ถูกต้องแน่นอนอย่างไรก็ตามประตูแดนสวรรค์ที่อยู่ข้างหน้ามีเส้นทางผ่านที่ผนึกไว้เป็นระยะยาวผนึกที่ปกป้องเส้นทางผ่านก็น่ากลัวมากคนที่สามารถเข้าไปจะไม่มีทางออกมาได้ดังนั้นเราจึงยกเลิกไม่เดินทางไปต่อเราคิดว่าบางทีอาจมีกับดักต้องมีทางเข้าแดนสวรรค์ในตำแหน่งอื่นแน่นอนมิฉะนั้นในสมัยโบราณนักรบมนุษย์มากมายหลายคนจะผ่านเข้าไปในแดนสวรรค์ได้ง่ายๆอย่างไรจักรพรรดิมีราตรีไม่ได้กักเมมเรื่องราวไว้จากเย่หยางนางบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาทุกอย่างในลักษณะเรียบง่ายก็หมายความว่าพวกท่านยกเลิกที่จะเข้าไปและพยายามหาทางใหม่ใช่ไหมเย่หยางขมวดคิ้วเล็กน้อยเป็นไปได้ไหมว่ามีผนึกที่สร้างขึ้นมาเหมือนกับของจักรพรรดิอวีถูกแล้วบางทีเราจะต้องคุยกับพวกเจ้าเหล่าผู้เยาว์กันอีกสักครั้งรอให้พวกเจ้าแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยมิฉะนั้นถ้าข้าไม่อาจกลับมาได้พวกเจ้าจะตกอยู่ในอันตรายอีกจักรพรรดิมีราตรีพูดความจริงแม้ว่าก่อนนี้นักสู้อย่างจักรพรรดิมีราตรีจือจุนและผู้เฒ่าหนานกงสามารถยืนยันว่าพวกเขากลับมาจากดินแดนสวรรค์ซุนเทียนจักรพรรดิแห่งจือเว่ยและประมุขนิกายพันปีศาจก็เตรียมแผนการโจมตีไว้แล้วถ้าจือจุนและคนอื่นไม่สามารถกลับมาได้คงเป็นเรื่องแปลกถ้าพวกเขาไม่วางแผนโจมตีเย่หยางและคนอื่นๆอย่างนั้นพวกท่านคงต้องการรอไปสักช่วงเวลาหนึ่งเย่หยางรู้สึกว่าแม้ว่าเขาจะมีทักษะผสานร่างแต่ก็ยังเร็วไปสำหรับเขาสวีอูเสียและคนอื่นๆสำหรับการเข้าสู่ดินแดนสวรรค์ไม่เป็นไรเราจะสอนพวกเจ้าที่โดดเด่นเป็นการเฉพาะจักรพรรดิมีราตรีหัวเราะคิกคักเหมือนเพื่อนสาวขี้เล่นทั่วไป เสียงหัวเราะของนางไพเราะเหมือนระฆังเงินก้องอยู่ในหูของเย่หยาง อย่างไรก็ตาม เย่หยางไม่สามารถรู้สึกถึงการปรากฏตัวของนางได้ เทียบกับผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์แล้ว จักรพรรดิมีราตรียังไม่ทรงพลังเท่าพวกเขา แม้ต้องเผชิญหน้ากับผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์ในสภาพที่อ่อนแอ ก็ยังเป็นเรื่องยากที่นางจะเอาชนะได้ นั่นเป็นเพราะจักรพรรดิมีราตรีอาจจะแข็งแกร่งกว่านางเซียนหงฟ้าเพียงเล็กน้อย และนางเซียนหงฟ้าก็ทำได้เพียงทำร้ายผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์ให้บาดเจ็บหนัก หลังจากนางใช้พลังเพลิงชีวิต100 เท่า ถ้าไม่มีพลังเพลิงชีวิตก็คงเป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้ว หากจักรพรรดิมีราตรีจะสามารถต่อสู้ได้เสมอกับผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์ได้ แน่นอนว่าจือจุนมีความแข็งแกร่งเหนือล้ำคนทั้งสองแน่ แต่ในความเห็นของเย่หยาง บางทีนางอาจมีโอกาสเอาชนะจิวเซียวซึ่งแข็งแกร่งที่สุดได้ ถ้าผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์ที่ยังไม่ฟื้นฟูพลังเต็มที่ต้องมาเผชิญกับจือจุน พวกเขาคงพบกับชะตาที่น่าอนาถ จือจุนในสายตาของเย่หยาง ก็คือจักรพรรดิอวีในร่างสตรีนั่นเอง บางทีจือจุนในปัจจุบันนี้คงไม่สามารถเทียบได้กับจักรพรรดิอวีได้ แต่ในอนาคต นางจะประสบผลสำเร็จเทียบเท่าจักรพรรดิอวีจนได้ เย่หยางมั่นใจว่าต้องเป็นเช่นนั้น ในแผ่นดินมังกรทะยาน ยังมีคนสองคนที่เย่หยางยังไม่อาจประเมินได้ หนึ่งนั้นก็คือจือจุน คนที่สองก็คือมารดาของสหายผู้น่าสงสาร หลังจากสนทนากับจักรพรรดิมีราตรีแล้ว เย่หยางคิดว่านางคงล้อเกี่ยวกับเรื่องสอนพวกเจ้าเหล่าผู้เยาว์ที่โดดเด่นด้วยตัวพวกเราเอง นึกไม่ถึงเลยว่าในวันต่อมา นางมารับตัวเจ้าเมืองโลวะหัวจากไปจริงๆ ในเวลาเดียวกันอาจารย์ลึกลับขององค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนก็มาด้วยเช่นกัน เย่หยางไม่รู้จักหญิงสูงวัยนี้ แต่เขาพบว่านางปกปิดพลังนักสู้ปราณก่อกำเนิดระดับ8เอาไว้ เขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูก กลับกลายเป็นว่ามีคนที่มีพลังระดับนั้นคอยปกป้องราชตระกูลอยู่ ป้าของอี้หนานก็มารับตัวอี้หนานจากไป แม่เฒ่าอู่เถิงซึ่งรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บภายในด้วยยาเม็ดพลังยุทธก็มารับตัวเย่ปิงจากไป อาจารย์ของเย่หวีมาพานางจากไปด้วยเช่นกัน นางหัวเราะเบาๆพร้อมกับบอกว่านางไม่อาจสอนวิทยายุทธหรือทักษะต่อสู้ได้ แต่นางยังมีความรู้ต่างๆ และประสบการณ์อีกมากมายที่สามารถแบ่งปันลูกศิษย์ของนางได้ เดิมทีเย่หวีก็ยินดีใช้เวลาร่วมกับอาจารย์ของนางอยู่แล้ว เพราะนางเป็นเหมือนมารดาที่นางโหยหา สวีอูเสียเป็นผู้ที่โชคดีที่สุด จือจุนมารับตัวนาง และตัดสินใจสอนนางเป็นการส่วนตัวสำหรับตระกูลเสวีย นี่เป็นโอกาสที่เหมือนฝัน ไม่มีผู้ใดในตระกูลเสวีเคยคิดมาก่อนว่าสวีอูเสียจะได้รับความโปรดปรานจากจือจุนหนึ่งในโลกล่าอย่าว่าแต่พวกเขาเลย แม้แต่เย่หยางก็ไม่เคยคาดมาก่อน ในที่สุดทุกคนก็จากไป ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปฝึก เหลืออยู่แต่สาวงามอูเหิงอย่าห่วงไปเลย ไม่ว่ายังไงก็ตาม ข้าจะอยู่กับเจ้าเสมอ ข้าจะพักอยู่ที่นี่หญิงงามอูเหิงยิ้มอ่อนโยนขณะที่นางคล้องแขนเย่หยางกลัวว่าเขาจะรู้สึกเหงา อย่างไรก็ตามการเดินทางของทุกคนเป็นการลาจากกันชั่วคราว ทุกคนจะได้รับการฝึกฝนจากผู้อาวุโสต่างๆด้วยประสบการณ์ความรู้ที่แตกต่าง พวกนางจะก้าวหน้า และแข็งแกร่งขึ้นมากแน่นอน หลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อพวกนางมาพบกัน พวกนางจะกลายเป็นคู่หูที่ดีของเย่หยางแน่นอน และจะแตกต่างจากก่อนหน้านี้เจ้าเองก็ไม่ควรเอาแต่หมกตัวอยู่ในบ้านอย่างนี้นะ น่าจะออกไปสำรวจโลกภายนอกก่อนที่จือจุนจะจากไป นางให้คำแนะนำเย่หยางใช่แล้ว เจ้าควรจะฟังคำของจือจุน จะไม่ลองไปที่หอธงเทียนชั้นหกดูบ้าง หรือเจ้าต้องการไปไหม บางทีเจ้าจะได้ฝึกฝนที่นั่น แม้ว่าจะยังไม่ยกระดับ แต่อย่างน้อยก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นหญิงงามอูเหิงคิดว่าคำพูดของจือจุนสมเหตุผล ถ้าพวกเขาไม่ออกไปข้างนอก เอาแต่ฝึกภายใน โลกทัศน์ของพวกเขาก็จะคับแคบ ยิ่งกว่านั้น การไปที่ชั้นหกหอธงเทียนคงจะไม่มีเรื่องขัดแย้งใดๆเย่อย่างสามารถออกไปฝึกข้างนอกในตอนกลางวัน และกลับเข้าไปในโลกคัมภีร์ตอนกลางคืน นางอยู่เคียงข้างเขาอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจะไม่รู้สึกว้าเหว่เดียวดาย นางไม่เกรงว่านางจะเบื่อหน่ายอยู่ในโลกคัมภีร์ เพราะนางเพลิดเพลินกับการค้นคว้าอักษรรูนทั้งวัน ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่คิดถึงนาง เขาก็จะกลับไปใช้เวลาอยู่กับนางได้หอธงเทียนชั้นหกก่อนนั้นเย่หยางได้ไปแต่เพียงหอธงเทียนชั้นสี่เป็นอย่างมาก ตำนานบอกไว้ว่าหอธงเทียนชั้นหกเป็นที่ร่วมชาติพันธุ์ที่หลากหลายแตกต่าง และเป็นที่ตั้งของพันธมิตรปราณก่อกำเนิด หอธงเทียนชั้นที่หกจะเป็นสถานที่เช่นไรกันแน่